ที่อยู่ในส่วนของแถวต้องประจำรถขอขอให้แยกไปเลยนะครับ ทางในส่วนของป่าไม้อุทยานนะครับ ประจำรถท่านเลยนะครับ
นะคะหนึ่งมีนาคมนะคะ เป็นต้นไป
หนึ่งมีนาคมถึง สามสิบเมษายน
ถึงสามสิบเมษายนเป็น
ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันมักจะเกิดไฟป่าแล้วก็ฮอตสปอตจะขึ้นเยอะมากครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภองาวอำเภอแจ้ห่มผอ.วีรยุทธ์นะครับวีรยุทธ์ควรคิดครับ ท่านผอ.โรงเรียนบ้านอ้อนครับ มีมีมีทางท่านอบตนะครับประชารัฐใช่ไหมฮะ ประชาราชตรงนู้นเนาะ ไปไกลแล้ว ไปสายการปลูกไฟ ไปสนามแกงขี้เหล็กนะครับ ก็ก็เวลา ทานแล้วมีมีมีสารที่ทำให้ทำให้สามารถงอกงามได้นะครับขึ้น มีเหลืองทอง ที่เหลือง มีสีเหลืองครับ ที่เรามีงอกงามได้ ไม่ใช่ งาวเนี่ยถือเป็นอำเภอที่มีหน่วยงานป่าไม้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับ <laughs> มหาศาลนะครับ และที่มีต้นสักมีมะขามป้อมด้วยนะครับ เรามีแจกเยอะนะครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะคะอยากจะนำกล้าไม้นะคะกลับไปปลูกค่ะมีบริการนะคะบริเวณ